แจกใจหน่อยแจกใจหน่อย
อ่า
แจงเหรอ
แจกใจแจกใจ
คืออะไรแจกแจงอ่ะ
เออเนี่ย ไอดอลไง
วิถีไอดอลเธอ
เออเออเออ
เป็นไอดอลเหรอ เพลงเดียวเป็นไอดอลเลยอ่ะ
เออ
เออ ไปเรียนมาแล้วไปถึงเกาหลีแล้วเออ
เออ
ขอถ่ายคู่คุณจีหน่อยเพราะว่าเราเป็นคู่หนึ่งในตอน
เข้าไปไหนแล้วอ่ะ
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
มันจิ้นได้มาจิ้นได้มา
ก็ถือว่าถึงเนื้อถึงตัวกันไปแล้วใช่ครับ
ในเรื่องมันแค่ไหนในเรื่องมันแค่ไหนหรือว่านอกจอมันแค่ไหน
ค่อนข้างนัวครับในเรื่อง
อ่า
เป็นรถนวลเหรอ
ไม่
เพิ่มเฉพาะหนู
ทีมอาร์ตเครียดเลยเพราะว่ามันมีซีนนัวแล้วผมลบรอยสักอยู่ถูไปถูมาแล้วก็ลายผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ทีมอาร์ตเครียดอยู่เหมือนกันฮะ
อ่า
เรื่องนี้
แสดงว่าในเรื่องคือสาววายจิ้นได้เลย
เป็นสาววายแบบแอคชั่นดีกว่า
ไม่เพราะว่าตอนฉากเมื่อกี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะอีกนิดเดียวนะแล้วเธอคิดแล้วไง
เออ
มันซีนแอคชั่นด้วย
อ๋อ
มันแบบว่าตบจูบ
อ่า
ไอ้นะฮะ
ใครรักใครก่อน
อันนี้ไม่ต้องไปดูในหนังครับ
แต่เธออยู่ข้างล่างนะ
ใช่ ไอ้นะฮะ มันพลิกได้ครับ
เฮ้ย
อ๋อมันแค่2 วิมันสลับได้
ใช่บางทีต่อยมวยมวยปล้ำมันพลิกนิดเดียวมันกลับแล้ว
ถามจริงๆเขินมะ
ไอ้นะฮะ
เขินมาเล่นด้วยกัน
เหมือนค่อนข้างสนิทกันเลยไม่ค่อยเขินแล้วมันทำ หมายถึงเล่นด้วยกันมาบ่อยแล้วครับใช่
คุณปกติก็เล่นอย่างนี้เหรอ
<laughs> ไอ้นะฮะ
ปกติก็เล่นอย่างนี้กันเหรอ
จริงๆผมเล่นกันหลายคนเลยครับเพราะว่าเด็กชายล้วนอยู่แล้วครับ
โอ้
อ๋อ
มันเลยแบบว่า
อ๋อ
ชวนพี่เป็นไงบ้าง
จับเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในข้างในบอกว่ามีการแบบ ละลายพฤติกรรมกัน เออกับพี่จี
ยังไงยังไงต้องทำยังไง
ไอ้ครับ
ละลายพฤติกรรมยังไง
ไม่ก็สมมติเวลา shake hand จับมือใช่ไหม
อ่า
จับมือ
เออ ทำงี้เหรอ
จริงเหรอนี่คือการละลาย
ไม่ล้มล้มล้ม จับเอว
เออนี่คือการละลายพฤติกรรมกันจริงๆใช่ไหม
อ๋อ
โอ้เป็นเรื่องปกติมากครับกับแก๊งผมนี่ทำเป็นประจำครับ
เพราะใน TikTok หรือว่าอะไรก็มันก็นัวกันตลอดเวลา
ใช่ครับ
มันคือมันต้องอยู่ในบทหรือว่าไง
เอาไม่เกี่ยวฮะ <laughs> หน่วยเองครับ
เอา ตั้งใจหน่วย
ไม่แต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมโตมากับเด็กผู้ชายเพื่อนเยอะผู้ชายเยอะแล้วการทำแบบนี้ก็ปกติกับผมใช่ครับ
ไม่มีคิดจริงเนอะหรือว่าพี่คิดอยู่มีคิดจริงไหม
อาจจะลองดูครับแต่ค่อยๆลองดูเพราะตอนนี้ choice เยอะมาก
อ๋อ
โอ้เออลืมไปตอนนี้เธอเลือกได้ไงเออ
อ่ะมี อ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างพี่ชาย
ตอนนี้ choice เยอะมากยิ่งเราแบบไปทำงานกับศิลปินเกาหลีแล้วมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างเยอะ
เออ ลืมไปว่าช่วงนี้เลือกได้เลย
ใช่ใช่ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกได้ครับ ค่อนข้างเอิดอยู่ช่วงนี้ครับอีกนิดเดียวถ้าทำอีกด้วยกันอีกเพลงนึงคือจะลอยอยู่บนพื้นดินไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
จะลอยขึ้นไปแล้ว
อ่ะกับล่าสุดร่วมงานกับคุณแบมแบ
อ่ะ โอ้โห
ม
เป็นไงบ้าง
ใช่สนุกดีครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเราเวลาเราทำงานกับคนที่เขาตั้งใจจริงๆมันทำงานได้แบบง่ายและสนุกครับเวลาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องงานเนี่ยมันสนุกดีครับ
อืมแล้วคิดไหมคะว่าแบบ
ใช่
feedback จะแรงขนาดนี้แค่วันแรกก็ทะลุไปนี่ละ
โอ้ยแป๊บเดียว30 ล้านวิวนี่คือหลักๆนี่มาจากเขาเลยครับ ไม่ได้เป็นเราหรอผมได้ 200,000
ไม่เอาไม่เอาเข้าตัวเองหน่อยเหรอ
ไม่ใช่เออ
ผมได้ 200,000
อ๋อ
อย่างน้อยมีชื่ออยู่ในนั้นก็ถือว่าพ่อแม่ภูมิใจแล้วครับ
ย้อนกลับไปตอนเขาติดต่อมาเขาให้โจทย์เรายังไงบ้าง
เออ
เขาส่งเพลงมาให้ฟังก่อนครับแล้วก็ให้ผมไป
ค่ะ
อัดเพลงที่เกาหลีครับไปเจอที่นู่น ใช่ครับ
ก็คือไปผลิตที่นู่นเลย
ไปซ้อมเต้นกับอัดเพลงที่นู่นครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็กลับมาถ่าย MV
แล้วไปดูตึกเขานะให้เขาเอิดตึกเขาหน่อยนะตึกใหม่เขาใหญ่โตนะเขา
ไปอาณาจักรเขาเหรอ
ใช่ครับใช่ไปอาณาจักรเข้ามาครับ
โอ
พอครั้งแรก้ที่แบบไปถึงเห็นแบบ โอ้ความไม่นี่ของเขารู้สึกไง
อ๋อรู้สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก งงไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ค่อยได้สักแบบนี้ด้วยฮะเจอได้คือแปลกมากอยู่นู่นครับ อืม
ถามแบมไหมว่าทำไมเขาติดต่อแบบอยากร่วมงานกับเราเขาเปิดตัวเพลงไทยเพลงแรกแล้วก็เป็นธามไทเลย
คือถ้าไม่นับจากหน้าตาเนี่ยผมก็น่าจะเพราะความสามารถนะครับใช่
อันนี้ก็ไม่เถียง มันก็เรื่องจริง
ไม่เถียงเลย
ไม่ผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเขาเห็นผมเป็นคนที่ทำงานเพลงจริงๆแบบทำงานเองที่แบบไม่ได้อยู่ค่ายอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนเริ่มโปรเจกต์เองแล้วจบโปรเจกต์เองอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงมันแบ่งหน้าที่กันยังไงนอกจากส่งมาให้เราฟังแล้วมัน
แบ่งหน้าที่จริงๆหลักๆเป็นเพลงของเขาหน้าที่ของเขาเป็นหลักครับผมก็แค่ออกแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เนื้อร้องนิดหน่อยครับ
เรากดดันมาด้วยความที่เป็นเพลงไทยเพลงแรกอัลบั้ม
ก่อนไปกดดันครับแต่พอไปเจอแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันเด็กผู้ชายเหมือนกันอ่ะก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
การละลายพฤติกรรมกับพี่แบมเป็นยังไงบ้างกว่าจะ
ใช่
ต้องละลายแบบจริงปะ
สนิทกันเพราะดูเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไร
โอ้ก็ แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกผมมึงเลย
เหรอ
เขาบอกคนแรกพี่โอ๊ตปราโมทย์
ปกติเรียก
คนที่สอง
เออ
ทำไมถึง
ทำไมปกติเรียกน้องแบมทำไมเราเรียกมึง
ไม่ก็คือเหมือน คือเราเห็นเขาอายุใกล้ๆเราก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วบางทีก็คุยมันง่ายเร็วๆเรียกมึงก่อนเลยอย่างเงี้ยถ้าอยู่ดีๆผมทำงานแล้วไปเรียกน้องแบมมันก็จะ
แปลก
มันห่างเหินนะอยู่ดีๆมา
มันจะดูนุ่มนวลไปเหรอ
แล้วก็เลยให้น้องแบม มันก็ไม่ได้ มันดูห่างเหินไปหน่อยอะ
แล้วพอเรียกมึงแล้วสีหน้า react กลับมา
ตกใจว่า
แล้วก็ปกติแล้วก็โอชิน
เราเรียกเขามึงแล้วเขาเรียกเราว่า
พี่ถามครับพี่ถาม
เราดูแย่เลยเนาะ
ไม่
มันดูแตกต่างกันไหมมันดูรู้สึกไหม
มันเป็น character ที่เขาวางมาแล้วครับมันเป็นบทมันเป็น character ถ้าเราจะเหมือนกันมันก็จะดูเหมือนกันเกินไปไม่มีใครเขาชอบเลยเหมือนกันหรอกครับใช่
อ๋อ แต่เราเป็นคนไทยคนแรกนะที่เขาทำท่าแบบนั้นใส่อะ
ภูมิใจครับถือว่าดีภูมิใจครับ
คือเขาทำเองหรือว่ายังไงอะคะ
มันต้องมีที่มา
เออแล้วแซวอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้น
มันทำขึ้นมาเอง <laughs>
อ้าวแล้วตกใจไหมอะ
คือผมอะไม่ตกใจว่าผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
แต่ท่านี้มาจากแบมแบมไง
แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
เออ
เขา
อิจฉากันละสิ อิจฉาละสิ
หรือว่าเรากวนเขากวนโอยเขาบ่อย
ไม่กลัวหรอกเขาทำตัวหน้าโดนแกล้งเองด้วย
ๆอ๋อเหรอ ทำตัวยังไงคะน่าโดนแกล้งยังไง
แซวอะไรเขาชอบเขินเขินนั่นก็โดนอย่างงี้
เราก็เลยชอบเลยแกล้งเลย
ใช่ <laughs> แกล้งเลยใช่
จะมี
ถามว่าภาพก่อนที่จะได้เจอเขา bambam ก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จัก ในความคิดของธามไท bambam เป็นคนยังไง
เฮ้ยแต่ผมไปเสพผลงานเขามาแล้วครับไปดูสัมภาษณ์อะไรเขามาแล้วก็ดูเป็นคน ก็น่ารักดีครับดูเป็นคนแบบว่า เรียบร้อยกับผมอะเพราะว่าผมรู้จักพี่เขาเขาเรียบร้อยทั้งบ้านส่วนใหญ่ใช่
มาเจอตัวจริงก็เรียบร้อย
ไอ้นะ
มาเจอตัวจริงก็เหมือนเดิมเหมือนกัน
เจอตัวจริงเรียบร้อย
ก็น่าจะตึงสุดในบ้านนะผมว่าตัวเนี้ย <laughs> ใช่ถ้านับจากพี่เขาแล้วอะ
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีคุยกันเรื่อยๆครับ ใช่
อืม จะพาแบบให้เขามาแจมกับเพลงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมีคุยโปรเจกต์กันอยู่ครับ
เออเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ เมื่อไหร่จีน
เอ้า ก็ถามอยู่
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพราะหลังจากนี้จะมีเพลงผมปล่อยซิงเกิลของตัวเองก่อนครับ
อ่า
ใช่
ค่าตัวเขาสูงไหมคะกับการดีล
ไอ้นะฮะ
ชวนมาครั้งนี้
ค่าตัว ชวนมาทำวันนี้
ส่วนใหญ่แบมเขาชอบเล่นเกมครับเขาชอบท้าผมสมมติเล่นพูลได้เขาจะให้ฟรี
เออ
โอ้โห
ช่วงนี้ผมก็เลยฝึกเลยฮะตอนนี้นี่แทบจะซื้อโต๊ะมาที่บ้านแล้วฮะ
เออ เพื่อ
เพื่อเล่นแข่งกับเขาเนี่ยเอาของฟรี
ก็คือถ้าชนะก็คือเอาแบมมาร่วมงาน
มาร่วมงานฟรี
ใช่
โอเลิศ
ใช่ครับ
ดีนะครับ
เฮ้ย
แล้วเคยชนะหรือยัง
บางทีไปเล่นอะไรเขาบอกเหมือนได้เงินมาเป็นเงินสดอะไรเงี้ยเขาเป่ายิงฉุบใครได้เอาไปเลย
ทำไมมันดูง่ายหน่อย
และนี่เขาใส่โอ้โหนาฬิกาเป็นร้อยเอาตังค์ผมไปอีก
อ่ะใช่ ใช่
เป่ายิงฉุบชนะผมเอาตังค์ไปอีก แม่ง
แปลว่าเธอยังไม่มีโอกาสชนะเขา
แสดงว่า
โอ้โห
เลยนะ
ดูมาแพ้หมดเลย
ชอบเล่นเกมเหลือเกิน
เออ
แล้วดวงไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
แต่คนชมว่าแบบเคมีเข้ากันเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
อ้าว
ผมรู้สึกก็ดีครับจะเป็นไอดอลแล้วครับก็เป็นเท่ากับคุยกับไอดอลได้กันโอเคครับ แปลกมาก
เรียนวิถีไอดอลมาจากเขาไหม
ยังเรียนยังไม่ครบครับเพราะดูจาก MV แล้วเขาดูมีถ้าดู MV จริงๆเนี่ยเขาจะมีการจิกตา MV
อ่า
อ่า
ของผมนี่จะ
ซึ่งวันนี้เราทำให้ดู
ของผมจะเต้นไอ้ที่อะไรอย่างเดียว
อ่ะลอง
<laughs>
เต้นใหญ่เลย
ผมเต้นมองพื้นอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยไม่เขา
เออ
อ่ะลองจิกตาให้
เต้นแบบ
ลอง
หน่อย
วิถีไอดอลอ่ะ
เออ
แต่ผมมาอย่างนี้ จะเต้นอ่ะ
อะไรอะไร
เป็นไร
คืออยากจะเต้นอ่ะ
เออ
ต้องไปฝึกใช่ไหมเราต้องไปฝึก
ใช่ครับคนละแนวคนละแนวแนวเขาทางเขา
อ่ะ อ่า อ่ะก็ลอง
เราถามเรื่องหนึ่งเรื่องโฟมที่เราไปเมนเขา
ไป
ครับ
แล้วเขาช็อตกลับ
เมื่อไหร่จะโทร
<laughs> จริงๆด่ากันแรงกว่านี้อีกนะ <laughs>
รอ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวมาบอก
พี่เชื่อ
ปกตินี่คือด่ากันแรงกว่านี้อีกนะครับนี่
ที่แบบไม่ออกสื่อใช่ไหม
คือเบามากเลยฮะใช่
เออ
แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าเมนไปอย่างนั้นแน่นอนมันจะต้อง
ได้กลับมา
อยากโดนด่า
คือชอบ
<laughs> วอนครับ
คือชอบท้าทายระบบเขามากเลยเหรอ
โอ้เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ
ก็คือตั้งแต่ตอนที่คบกันกับตอนเลิกหลังเลิกกันก็เป็นอย่างนี้
ก็ด่าเหมือนกันนะฮะ
เอ็นดูอ่ะ
<laughs> ก็เหมือนเดิม
เออไม่มีอะไรเปลี่ยน
เนอะ
<laughs> ใช่ด่าเหมือนเดิมครับ
เออ
ชอบโดนด่า
เออพอเขาถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะโตเราอยากตอบเขากลับไปว่าอะไร
ก็ตอนนี้
เฮ้ย
ก็โตอยู่นะก็
อ่า
หมายถึงว่าแบบการทำงานอาชีพการทำงานโต
เราโตขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ตอนนั้น
แต่สุดท้ายผมโตยังไงเขาโตกว่าครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่บอกอายุเยอะแค่บอกเขาโตกว่าเฉยครับ
อ๋อ
เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมานานกว่า10 ปีแล้ว
เออ
ใช่ครับ
อย่าไปท้าทายระบบ
จริงๆเรากลัวไหมเวลาเราไม่ดูอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวกูโดนอีก
เออแล้วถ้าทายระบบเราแบบ เรารู้ไหมว่าเขาจริงหรือเขาล้อเล่น
ไม่ดูครับ ไม่สนใจดีกว่าครับ
เพราะว่า
ให้เขาด่ามาก่อน
เพราะว่าอยากโดน
ใช่โดนด่าอยู่แล้ว
เลิศ
ชอบความเจ็บปวด ได้เลยสักเต็มตัวชอบความเจ็บปวด
คือมันวิถีแบบนี้
เออ
ใช่ครับใช่ครับเรื่องปกติครับ
ชอบให้เขาด่า
อ่ะระหว่างการที่เราไปสักกับโดนเขาด่าอันไหนเจ็บกว่ากัน
อาจจะประกัน
อันไหนสนุกกว่าเออ
ก็พอกันเลยครับ
โอ้โห
เจ็บพอๆกันครับ
เออ
แต่นั้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปไงครับเขาด่าใหม่อันนี้มันอยู่นานครับ
เออ อ๋อ
อันนั้นต้องหมั่นเติมบ่อยๆ
ไว้ว่างๆค่อยเติม
แต่ว่าส่วนมากเขาไปเติมเกลเราไปเติมโฟ
ฮะ
คนอื่นก็เติมเกลยังไงเราเติมโฟ
พูดอะไรแปลกๆนะโพดอะไม่น่าเติมได้ปล่อยเขาไปทางที่ดีเลยพี่ ปล่อยเขาไปเติมอะไรอื่นเถอะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงจะปล่อยเมื่อไหร่นะเพลงเธอจะปล่อยเมื่อไหร่นะ
ไปปล่อยเมื่อไหร่
เพลงเดี๋ยวปล่อย7 ตุลาคมนี้ครับนี่ไม่นานแล้วเพลงปล่อยนะครับเพลงใหม่ปล่อยนะครับ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เมื่อไหร่อ่ะ
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
spoil หน่อย spoil หน่อย
อ่ะเพลงเป็นยังไงเพลงเป็นยังไง
มองล่างอีกไหมมองล่างอีกไหม
อยากจะบอกว่า แอคจัดเลยครับเพลง
โอ้
เฮ้ยยิ่งกว่า Hit Me Up เหรอ
โอ้ร้องแบบอันนี้มันโชว์เสียงร้องแบบ
อ๋อ
แล้วเต้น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 ยังมีอยู่
ใช่ครับ ไม่มีเต้นครับแต่แอคครับ
คือขายล่อขายล่อ
ไม่หรอก
ขายล่อ
มีถอดมีถอดไหมมีถอดไหม
มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
อ่า
นี่คือเลือกเองเลยมีนางเอก2 คนเลยครับ
โอ้
นางเอกนี่เลือกมาเพราะเหมาะกับ MV หรือเลือกมาเพราะเหมาะกับใจ
อ๋อ
พูดได้เหรอฮะ
ลองพูดมา
ลองพูดดู
เอาไหมเหมาะกับ การทำงานครับ
แต่เราเลือกสองคนนะ
ใช่ โอ้เลือกเยอะกว่านี้จริงๆแล้วแต่เขาให้ได้แค่2 คน
จริงๆเพลงมันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยว spoil ก่อนก่อนค่อยฟัง
เกี่ยวกับว่าเรา ยินดีกับตัวเองในชีวิตช่วงนี้ครับความรักเดี๋ยวเราอาจจะมีในอนาคตแต่ว่ายังไม่มีแต่เราให้ตัวเองก่อนตอนนี้
อ่าแต่ไม่ได้สื่อถึงอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีแล้ว
อยากให้ถอดแว่นจังเลยเพราะสายตาดูเลิ่กลั่กมาก
ล็อกแรกมาก
ฮะลอกแรกอะไรพี่ ไม่เคยนะ ผมไม่เคยลอกแรกพี่
คือถ้าคนฟังเพลงนี้แล้วถามกลับมาว่าเอ๊ะ
โยงอะโยงอะ
มาให้ใครหรือเปล่าแทนอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
โอ้ มันจะหลายคนเลยพี่ <laughs> ไม่หมายถึงเพื่อนหลายคนเลย ไม่มีใครทั้งนั้นเลยพี่
เออโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอฟังนะคะ
นี่ได้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ได้เลย
นี่ไงฟังได้ที่ไหนนะเพลงเธออะจะปล่อยที่ไหน
โอเค ครับครับ ฟังได้ที่ YouTube ครับ YouTube ผมครับ
สายตาอ่ะทำได้ไหม
เฮ้ย YouTube ผมล้านซับแล้ว
เฮ้ย
กว่าจะ
เลิศ
ทำมาตั้งนาน
อ่ะ โอเค